เอาก้มก้มลงก่อน
เอามือขวา
เดี๋ยวอย่าเป่าช่างภาพ
กล้องกล้อง
ไหว้ก่อนสิ เออ เอามือให้เพิ่น
ไถเยอะครับไถเยอะ
ตื่นเต้น เอามือให้เพิ่น
ไม่เคย
เออ แล้วก็ไหว้เพิ่น
มือนั้นลงมือนั้นลงฝน
อืม
ให้หอมอีกแล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งหอม หอมเพิ่นด้วย
เอาส่งเออมองกล้อง
เออหวัดดีเพิ่นนั่น กล้องก็ได้จ้ะเอาหวัดดีหวัดดีเพิ่นก่อน ขอบคุณค่ะบอกเป็นบอ เออ นั่นนั่นนั่นให้น้ำฝนใส่ให้เจ้า ไม่ต้องไหวเด้อ มันสั่น
หัวเราะสะใจมาก
เออ มันสั่น เออ
ยิ้มนะครับพ่อแม่ครับ
ยิ้มหน่อยสิ
พ่อแม่ค่ะ
หนึ่งสองสาม
จะเป็นคือยาวันนี้แล้ว
แม่เจ้าบ่าวหน้าแป้นเลยอะ
จันเจ้าได้ได้ลูกสาวเจ้าขึ้นซื่อๆดอกนาเหมือนกันเด้เลย เอามาฝากเลี้ยงไว้เอามาฝาก เอามาฝากเลี้ยงไว้แล้วมองคือคืออีลีนะเนาะ จะเห็นมือเศร้าคนหูเลยว่าเป็นยา ย่างเดียวกับเพื่อนเอาใส่ซอยมันเด้ใส่ซอยนี่ เออจับมือเจ้าจับเขาที่ล่ะ โอ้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 